สำหรับในหัวข้อ 1.3 นะครับ เราจะศึกษาหัวข้อที่ชื่อว่าการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับ Data Variation นะครับ พิจารณาการวัดข้อมูล 2 ชุดนะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลชุดที่ 1 นะครับ ประกอบด้วยตัวเลข 3 7 11 2 8 5 4 10 นะครับ ซึ่งเราสามารถคำนวณได้ไม่ยากนะครับ ว่ามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเท่ากับ 6.25 และข้อมูลชุดที่ 2 นะครับ ประกอบด้วย 4 7 8 4 8 7 4 8 นะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 6.25 เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูล 2 ชุดนี้มันมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเราไม่สามารถใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยบอกความแตกต่างของข้อมูลได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างหรือการพิจารณาลักษณะของข้อมูลเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าค่าการกระจายนะครับ ค่าการกระจายเนี่ยยิ่งมากแสดงว่าข้อมูลเนี่ยยิ่งแตกต่างกันไม่เกาะกลุ่มกันนะครับ ดังนั้นถ้าเรามองภาพกว้างๆเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าความแตกต่างของข้อมูลในชุดที่1เนี่ยมันมีค่ามากในชุดที่กว่าชุดที่2นะครับสำหรับในหัวข้อนี้นะครับ เราจะศึกษาการวัดการกระจาย 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 เรียกว่าการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์นะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับข้อมูลเพียง 1 ชุดนะครับ ให้ดูการกระจายของข้อมูลชุดเดียวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งแบบก็คือเรียกว่าการวัดการกระจายข้อมูลแบบสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับการเปรียบเทียบการกระจายระหว่างข้อมูล 2 ชุดนะครับงั้นเรามาเริ่มต้นดูอันแรกเลยนะครับ ก็คือการวัดการกระจายสัมบูรณ์นะครับ ซึ่งการวัดการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยที่เราจะศึกษากันเนี่ยมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ แบบแรกพิสัย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า range นะครับ เป็นค่าที่วัดได้รวดเร็ว แต่มีข้อผิดพลาดมากนะครับ หากข้อมูลบางจำนวนมีค่าสูงไป หรือมีค่าต่ำไปแบบผิดปกตินะครับ วิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการวัดโดยคร่าวๆ ไม่ต้องการความแม่นยำมากนักนะครับสำหรับในข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่เนี่ยเราสามารถคำนวณ range หรือพิสัยได้ง่ายๆ ก็คือสูตรก็คือ x max ลบ x min นะครับ โดยค่า x max เนี่ยก็คือข้อมูลที่มีค่าสูงสุด และก็ค่า x min เนี่ยคือข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดนะครับ ส่วนสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถคำนวณได้จากสูตรก็คือ u max ลบกับ l min นะครับ โดยที่ u max ก็คือขอบบนของชั้นที่ค่าของข้อมูลสูงที่สุดนะครับ แล้ว L min เนี่ยคือขอบล่างของชั้นที่ค่าของข้อมูลมีค่าต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออันแรกนะครับ การกระจายอันแรกก็คือพิสัยสำหรับอันที่2นะครับ อันที่2ก็คือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ใช้ตัวย่อว่า QD นะครับ ถึงแม้ว่าการวัดที่ได้จะมีค่าไม่ละเอียดมากนักนะครับ โดยที่เราใช้ดูเนี่ยค่าใกล้เคียงของข้อมูลในควอไทล์ที่ 1 กับควอไทล์ที่ 3 เท่านั้นนะครับ แต่ก็มีส่วนดีก็คือเนื่องจากว่าใช้ได้กับการแจกแจงความถี่ที่มีอันตรภาคชั้นเปิดนะครับ แล้วใช้ได้กับข้อมูลบางจำนวนที่ค่าสูงหรือค่าต่ำสุดเกินไปผิดปกติ พูดง่ายๆก็คือใช้ในการแก้ปัญหาสำหรับข้อมูลที่มีอันตรภาคชั้นเปิดนะครับ กับข้อมูลที่มีความแตกต่างระหว่าง x max กับ x min นะครับ โดยการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ของข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่เนี่ยกับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วเนี่ยเราใช้สูตรเดียวกันนะครับ ก็คือ QD เนี่ยเอาควอไทล์ที่ 3 ลบกับควอไทล์ที่ 1 นะครับ แล้วก็หารด้วย 2 ก็คือ Q3 ลบ Q1 ส่วน 2 นะครับ ต่อไปอันที่ 3 อันที่ 3 ก็คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ใช้ตัวย่อว่า MD นะครับ เป็นค่าที่วัดได้ละเอียดกว่า 2 แบบแรกนะครับ เพราะว่าคำนวณจากข้อมูลทุกตัว อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือยุ่งยากนะครับสำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ เราคำนวณได้จากค่าสมบูรณ์ของ xi ลบ mu นะครับ แล้วก็เอามาหา summation นะครับ แล้วก็หารด้วย n นะครับสำหรับกลุ่มตัวอย่างมันก็จะเปลี่ยนจาก mu เป็น x bar นะครับสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ ก็แตกต่างจากสูตรเมื่อกี้นิดเดียวก็คือมีการนะครับ หาจุดกึ่งกลางชั้น คล้ายๆกับการที่เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ มีการหาจุดกึ่งกลางชั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ โดยสูตรก็จะคล้ายๆกับสูตรเมื่อกี้นะครับ โดยการแตกต่างกันที่จุดกึ่งกลางชั้น แล้วก็มีการเอาความถี่ของแต่ละชั้นเนี่ยมาคำนวณด้วยนะครับ ค่า fi นี่คือความถี่ของแต่ละชั้นนะครับ ต่อไปค่าที่ 4 นะครับ ก็คือเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ซึ่งเราบอกแล้วว่าเราจะใช้ตัวย่อว่าตัว S นะวิชาเรา นะครับ เป็นค่าที่นิยมใช้มากที่สุด เนื่องจากมีความละเอียดเชื่อถือได้นะครับ คำนวณได้ง่ายกว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ และที่สำคัญก็คือนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลชั้นสูงได้ นะครับ สำหรับข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ สำหรับประชากรกับ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับ ใช้ตัวย่อตัว S เนาะ นะครับ ก็คือสูตรจะคล้ายๆกันนะครับ โดยที่จะแตกต่างกันที่ค่ามิว นะครับ กับค่า x bar แล้วก็ ถ้าเป็นประชากรเนี่ยจะหารด้วย n นะครับ แต่เป็นกลุ่มตัวอย่างจะหารด้วย n ลบ1นะครับ สำหรับสูตรประชากรนะครับซิกมาจะมีค่าเท่ากับ square root ผลรวมของวงเล็บเปิด xi ลบมิว ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็หารด้วย n ตรงนี้ สำหรับกลุ่มตัวอย่างนะครับก็คือ square root ผลรวมของ ซิกมานะครับวงเล็บเปิด xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบ1นะครับ หรือ เราจะใช้สูตร ที่สี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ n คูณซิกมา x ยกกำลังสองนะครับลบกับซิกมา x ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็หารด้วย n คูณ n ลบ1แล้วก็เอามาถอด square root นะครับ สูตรหลังนี้ดียังไงดีตรงที่ เราไม่ต้องหาค่า x bar นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลบให้วุ่นวายนะครับ และที่ดีกว่านั้นก็คือ เราคำนวณ 2 ค่านี้นะครับซิกมา x ยกกำลังสองกับค่าซิกมา x เราสามารถนำมาแทนค่าสูตรได้เลย นะครับ ซึ่งใน วิชาเราเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองคำนวณสูตรตรงนี้ให้ดูนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำผ่านค่า x bar นะครับ ต่อไปสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างจากสูตร ที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่ก็คล้ายๆกับสูตรเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือต้องมีจุดกึ่งกลางชั้นเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม แล้วก็มีความถี่ของแต่ละชั้น นะครับ โดยที่สูตรของประชากรนะครับ ซิกมาก็เท่ากับ square root ผลรวมของ f คูณกับ x ลบมิวทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n นะครับ ส่วนกลุ่มตัวอย่าง s เท่ากับ square root ผลรวมของ f คูณ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย n ลบ1นะครับ สังเกตเห็นว่า ในการหาค่าของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับ เราจะถูกหารด้วย n ลบ1นะครับ ทั้งสองแบบตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่ 5 กันนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ 5 เนี่ยนะครับ เราก็ลอกมาจากตัวอย่างที่ 1 ที่เราศึกษามาในครั้งก่อนนะครับ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ บอกว่าครอบครัวจำนวน 18 ครัวเรือนนะครับ ใช้บริการโทรศัพท์ของบริษัทชัยบัณฑิต ได้รับแจ้งปริมาณนาทีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นดังนี้นะครับ มีอะไรบ้าง 52 43 36 45 55 68 74 45 56 62 45 46 70 75 64 70 45 แล้วก็ 50 นะครับ เขาให้หาอะไรบ้างนะครับ 1. หาพิสัย 2. หาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ 3. หาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย แล้วก็ 4. หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ โอเค อันแรกก่อนเราเริ่มต้นที่พิสัยเนาะนะครับ พิสัยสูตรว่าอย่างไรเอ่ย x max ลบ x min ถูกไหม โดยที่เราทราบว่าค่าสูงสุดของข้อมูลชุดนี้คือ 75 ถูกไหม ส่วนค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้คือ 36 นะครับ เพราะฉะนั้นพิสัยก็คือ 75 ลบ 36 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 39 เราก็ได้คำตอบแรกละ ต่อไปอันที่ 2 ให้หาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มีค่าเท่ากับ Q3 ลบ Q1 หารด้วย 2 นะครับ จากที่เราทำในตัวอย่างที่ 1 มาเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ 3 มาเนี่ยนะครับ เราทราบว่าควอไทล์ที่ 1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 45 นะ ใครจำไม่ได้ไปเปิดดูนะ แล้วควอไทล์ที่ 3 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 68.50 นะครับ เพราะฉะนั้นค่า QD ของเราก็ได้ 68.50 ลบ 45 หารด้วย 2 นะครับ ค่าที่ได้ก็ได้เท่ากับ 11.75 นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มีค่าเท่ากับ 11.75 นะครับ ต่อไปอันที่ 3 ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ สูตรว่าอย่างไรเอ่ย MD มีค่าเท่ากับผลรวมของ xi ลบ x bar แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย n นะครับ ซึ่งจากตัวอย่างที่1เนี่ยเราทราบว่าค่า x bar ของเราเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 55.611 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณค่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ตัวแรกข้อมูลตัวแรกคืออะไรเอ่ย ข้อมูลตัวแรกคือ 52 เนาะ ก็จะกลายเป็น 52 ลบ 55.611 แบบนี้เนาะ ตัวที่ 2 ล่ะ 43 เนาะ ก็จะกลายเป็น 43 ลบ 55.611 นะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายคือ 50 ถูกไหม เราก็ได้เป็น 50 ลบ 55.611 นะครับ แล้วทั้งหมดนะครับ หารด้วยเท่าไหร่เอ่ย ข้อมูลมีทั้งหมด 18 ตัวนะครับ 18 ครัวเรือนเนาะ คือค่า n นะ เรากดเครื่องคิดเลขนะครับ เราก็จะได้ค่าเท่ากับ ถ้าเกิดเราทำเป็นเทอมก่อนเป็นตัวก็เป็น 3.611 แบบนี้เนาะ ต่อไปก็ลบ 12.611 ทำเรื่อยๆไปจนครบ20 ตัว 18 ตัวของเราเนาะ ลบ 5.611 นะครับ แล้วก็หาร 18 นะครับ แล้วพอเราคิดเลขมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ 9.901 นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้มีส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ เท่ากับ 9.901 นะครับ ต่อไปส่วนที่ 4 ให้หาอะไรเอ่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรว่าอย่างไรเอ่ยเราทำตามหนังสือ s เท่ากับ square root sigma x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบ1เราก็แทนค่าข้อมูลทีละตัวเข้าไปนะครับ 52 43 36อย่างเงี้ยไปจนถึง 50 เนาะนะก็เป็น 52 ลบกับ 55.611 ยกกำลังสองบวกกับ 43 ลบ 55.611 ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายของเราก็คือ 50 ลบ 55.611 ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็หารด้วย 18 ลบ 1 เราก็ทำทีละวงเล็บนะ ลองเขียนให้ดูนิดนึงนะครับ 3.611 ยกกำลังสองนะครับ บวกกับลบ 12.611 ยกกำลังสองนะครับ บวกลบ 5.611 นะครับ ยกกำลังสองหารด้วย 17 นะครับ พอเรากดเครื่องคิดเลขเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ค่าเท่ากับ 12.185 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาค่าทั้ง 4 ค่าครบเรียบร้อยแล้วในตัวอย่างนี้นะครับ โน้ตไว้นิดนึงนะ อันนี้อ้างอิงนะครับ จากตัวอย่างที่ 1 แล้วก็ตัวอย่างที่ 3 นะครับ นะครับ ต่อไปเรามาลองดูข้อมูลที่อยู่ในรูปตารางแจกแจงความถี่บ้างนะครับ ข้อนี้ผมก็อ้างอิงจากตัวอย่างที่ 2 มานะครับ ปริมาณและราคาและปริมาณรถยนต์มือสองนะครับ ที่บริษัทชัยบัณฑิตนะครับจำหน่ายได้เป็นดังตาราง เขาก็เราให้หาค่าเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรบ้าง 1 หาพิสัย 2 หาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ 3 หาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย แล้วก็ 4 หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับ อันแรกก่อนนะครับ พิสัยนะครับ พิสัยเราทราบว่าอะไรครับ เราก็หา lower bound ของชั้นนี้ถูกไหมกับหา upper bound ของชั้นนี้ ซึ่งเราทราบว่า lower bound ของชั้นนี้ได้ 19.5 เนาะ upper bound ของชั้นที่มากที่สุดได้ 59.5 นะครับ เพราะฉะนั้นพิสัยของเรา u max ลบ l min u max ได้เท่ากับ 59.5 นะครับ l min ได้ 19.5 นะครับ ก็เลยมีค่าได้เท่ากับ 40 เราก็ได้คำตอบแรกแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ Q3 ลบ Q1 ส่วน 2 นะครับ ซึ่งเราทำมาจากตัวอย่างที่ 4 ถูกไหม เราได้ควอไทล์ที่ 3 มีค่าเท่ากับ 45.958 นะครับ แล้วก็ควอไทล์ที่ 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 33.041 นะครับ เราก็เอาค่าทั้งสองนะครับ มาแทนค่าแล้วก็หาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ แล้วก็หารด้วย 2 นะครับ พอเรากดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ ค่าเราก็จะได้ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ก็คือ 6.458 นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ในกรณีถ้าเราจะต้องการหา ส่วนเบี่ยงเบน เฉลี่ยและก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ จากตัวอย่างที่ 1 ที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราทราบว่าค่า x bar ของเราเนี่ยคือ 39.444 ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในกรณีถ้าเราต้องการหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดหรือสะดวกที่สุดนะครับ เราต้องสร้างตารางขึ้นมาก่อน ใช้ตารางนี้มาอ้างอิงนะครับสำหรับการคำนวณค่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ค่าตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นค่าที่เราได้มาจากการทำตัวอย่างข้อที่ 1 ถูกไหม แล้วค่าตรงนี้นะครับ เป็นค่าที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ส่วนค่าที่เหลือนะครับ มีอะไรบ้าง เป็นค่าที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมานะ xi ลบ x bar แล้วถอดค่าสมบูรณ์ f คูณ xi ลบ x bar นะครับ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ f คูณ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้นะครับ ค่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในการคำนวณค่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาทำแบบฝึกหัดนะครับ นักศึกษาต้องสร้างตารางตรงนี้ขึ้นมาเองนะครับ สร้างตารางแบบนี้ขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ค่าผลรวมของ fi คูณค่าสมบูรณ์ของ xi ลบ x bar นะครับ แล้วค่าตรงนี้ของเราก็คือผลรวมของ fi คูณ xi ลบ x bar นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองโอเคนะ เราได้ค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ ข้อนี้ n ของเราคือ 45 เนาะโอเค เพราะฉะนั้นอันที่ 3 ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมีสูตรว่าอย่างไร MD มีค่าเท่ากับซิกมา fi คูณ xi ลบ x bar หารด้วย n นะครับ โดยที่ไอ้ค่าซิกมา fi ลบ x bar เนี่ยจากตารางที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราได้ 382.444 นะครับ แล้วหารด้วย n n คือ 45 นะครับ ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 8.498 นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 8.498 นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สูตรว่าอย่างไรครับ S เท่ากับ square root ของ fi คูณ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลัง2หารด้วย n ลบ1นะครับ ไอ้ค่าเทอมข้างบนเนี่ย ตัวนี้เนี่ยที่เราวงกลมไว้นะครับ เราก็ได้มาจากตารางตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ได้ 5,276.625 5,276.625 นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ n เราคือเท่าไหร่ครับ n เราคือ 45 ถูกไหมค่าที่ได้คือเท่าไหร่ครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเนาะ square root ของอะไรครับ 5,276.625 นะครับ แล้วก็หารด้วย 45 ลบ 1 ก็ได้ 44 นะครับ ได้ 10.9509 นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มีค่าเท่ากับ 10.599509 นะครับ เราก็ได้คำตอบครบทั้ง 4 ตัวของตัวอย่างที่ 6 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปหลังจากที่เราศึกษาการวัดการกระจายสัมบูรณ์เสร็จแล้วนะครับ หัวข้อนี้เราจะมาศึกษาการวัดการกระจายสัมพัทธ์นะครับ การวัดการกระจายสัมพัทธ์ก็จะมี 4 ตัว โดยอ้างอิงจากการวัดการกระจายสมบูรณ์มานะครับ มีอะไรบ้าง การวัดการกระจายสมบูรณ์มีพิสัยถูกไหม การวัดการกระจายสัมพัทธ์ก็มีสัมประสิทธิ์ของพิสัยนะครับ ซึ่งสูตรในกรณีที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ เราก็คำนวณได้จาก x max ลบ x min หารด้วย x max บวก x min ตรงนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้ว เราก็คำนวณได้จาก u max ลบ l min หารด้วย u max บวก l min ตรงนี้นะครับ ต่อไปอันที่2นะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ นะครับ ใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ Q3 ลบ Q1 หารด้วย Q3 บวก Q1 นะครับ ต่อไปอันที่ 3 สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ประชากรก็คือ เอาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนี่ยหารด้วยมิวนะครับ อย่าลืมว่า MD เนี่ยคือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะ ครับ ถ้าเป็นประชากรก็หารด้วยมิว นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างก็จะถูกหารด้วย x bar แบบนี้นะครับ ต่อไปตัวที่ 4 นะครับ สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์การแปรผันก็ได้นะครับ ค่าของ สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือสัมประสิทธิ์ การแปรผันของประชากรก็จะหารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วยมิวนะครับ ของกลุ่มตัวอย่างก็ หารด้วย x bar นะครับ ในบางกรณีเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาก็ นิยมคูณ 100 ด้วยนะครับ เพื่อต้องการให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายนะครับ ต่อการนำไปใช้ นะครับ แล้วเรามีข้อสังเกตนิดนึงก็คือเขาบอกว่า ค่ากลางและค่าการกระจายสมบูรณ์เนี่ย มีหน่วยเดียวกันกับข้อมูลนะ ความแปรปรวนก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองนะ ความแปรปรวน ก็มีหน่วยเป็นกำลังสองข้อมูลนะครับ แต่การกระจายสัมพัทธ์ที่หัวข้อนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีหน่วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสั้นๆนะครับ เป็นตัวอย่างที่ 7 นะครับ ซึ่งเราหยิบมาจากตัวอย่างที่ 5 เนาะ เราจะเห็นว่าพอเราเอามาคำนวณเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ว่า นะครับ ค่า สัมประสิทธิ์ของพิสัยนะครับ มีได้เท่ากับ 0.351 ตรงนี้นักศึกษาลองเอาไปแทนค่าดูนะครับ จากตัวอย่างที่ 5 นะ สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ได้ 0.207 นะครับ สัมประสิทธิ์ ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ แทนค่าแล้วหารด้วย x bar ตรงนี้นะครับ ได้ 0.178 นะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์ของ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ พอเราเอา SD มาหารด้วย x bar แล้วเนี่ย ได้ 0.212 หรือบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดเราเอา 100 ไปคูณ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 21.20% ถูกไหม แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราดึงมาจากตัวอย่างที่ 8 ในกรณีที่ข้อมูลเป็นตารางบ้างให้จากตัวอย่างที่ 6 นะไม่ใช่ตัวอย่างที่ 8 แต่ตัวอย่างที่ 6 ในข้อมูลที่เป็นตารางแล้วเราเอามาเขียนใหม่เป็นตัวอย่างที่ 8 นะ เราก็จะได้ว่าสัมประสิทธิ์ ของพิสัยนะครับ ได้ 0.506 สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับได้ 0.163 สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเอามาหารด้วย x bar เนาะ ได้ 0.215 นะครับ แล้วก็ สัมประสิทธิ์การแปรผัน นะครับ เอามาหารด้วย x bar เอา sd หารด้วย x bar เนาะได้ 0.531 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ หัวข้อการวัดการกระจาย นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดในหัวข้อนี้นะครับมี 2 ข้อนะครับ ก็คือมีข้อ 1 นะครับ ซึ่งมีข้อย่อย 1.1 ถึง 1.5 นะครับ แล้วก็ มีข้อ 2 นะครับ มีข้อย่อย 2.1 ถึง 2.5 นะครับ ให้นักศึกษาทำ assignment 2 ข้อนี้นะครับ แล้วก็นำส่งใน e-learning ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วถ้าเกิดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปศึกษาใน หัวข้อถัดไป นะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ